ขอบพระคุณค่ะท่านประธานอังคณา นีละไพจิตรค่ะ ดิฉันเห็นด้วยนะคะกับการที่เมื่อตั้งคณะกรรมาธิการเนี่ยเรามีความจำเป็นนะคะที่ต้องไม่ละเลยเสียงใดเสียงหนึ่งนะคะดิฉันคิดว่าในเรื่องของการตั้งคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะไม่ใช่เพียงว่าเราจะคำนึงถึงเสียงที่นะคะเห็นต่างไปจากร่างของรัฐบาลอย่างไรก็ดีนะคะท่านประธานคะในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ประกอบด้วยความหลากหลายนะคะใน ทางด้านของความคิดเห็นนะคะที่แตกต่างนะคะซึ่งเป็นธรรมดาค่ะ ดิฉันเองยังได้ เรียนถามในที่ประชุมวิปนะคะว่าในเรื่องของรายชื่อเนี่ยนะคะเรามี <coughs> ผู้ผู้เสนอแก้ไขนะคะเรามีเสียงข้างมากนะคะของผู้ที่แปรยตินะคะ และเราก็มีเสียงข้างน้อย นะคะที่ ที่แปรยติแล้วก็เห็นด้วยกับเสียงข้างมากอย่างไรก็ดีนะคะท่านประธานคะ อีกสิบหรือยี่สิบเสียงนะคะที่ในวุฒิสภาที่ลงมติไม่เห็นด้วย กับ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงร่างที่เสนอจากสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยฉันคิดว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเสียงทุกเสียงควรถูกรับฟังและให้ความเคารพนะคะดิฉันไม่ติดใจเลยนะคะรายชื่อสิบสี่บวกสองท่านที่ได้เสนอเข้าไปนะคะจะเป็นใครก็ได้ดิฉันไม่ติดใจในรายชื่อแต่สิ่งที่ดิฉันยังกังวลก็คือ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายซึ่งดิฉันเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแค่เสียงเดียวหรือสองเสียงก็ตามดิฉันจึงขอให้ท่านสมาชิกได้กรุณาพิจารณาทบทวนในเรื่องนี้นะคะเพราะฉันคิดว่า ในเรื่องของประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเราไม่อาจที่จะละเลยได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ